โรคลมแดดหรือว่า heatstroke นะคะเป็นโรคที่พบมากในฤดูร้อน ในแต่ละฤดูอะค่ะจะมีโรคที่เกิดขึ้นแตกต่างกัน เพราะว่าสภาพภูมิอากาศ หรือว่าอุณหภูมิในแต่ละฤดูเนี่ยค่ะจะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาว แล้วในช่วงที่ฤดูเปลี่ยนไปในแต่ละฤดูนะคะ จะมีรอยเชื่อมต่อระหว่างฤดูเนี่ยค่ะ สภาพภูมิอากาศช่วงนี้สภาพอากาศหรือว่าอุณหภูมิเนี่ยจะแตกต่างกันมากทำให้อากาศภายนอกนะคะ ที่ร่างกายของเราไปสัมผัสกับธาตุภายในร่างกายของเราเนี่ยค่ะไม่เสมอกัน เมื่อธาตุภายในร่างกายของเราก็คือธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมเสียสมดุลนะคะ จะทำให้เราเจ็บป่วยได้ง่าย เพราะคนที่มีภูมิต้านทานต่ำหรือว่าภูมิคุ้มกันต่ำนะคะ คนพวกนี้จะป่วยได้ง่ายเลยค่ะ อย่างเช่นเมื่อปลายปีหรือต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นฤดูหนาวแล้วก็มาต่อด้วยหน้าร้อนเลยฤดูร้อนเนี่ยค่ะ แต่ภาคใต้จะเป็นฝนนะคะ ฝนก็คืออากาศพอเย็นสบายแล้วก็มาต่อด้วยหน้าร้อนเมษาเนี่ยค่ะ คือหน้าร้อนร้อนร้อนมากร้อนที่สุดเนี่ยค่ะ คือความเย็นในร่างกายของเรานะคะเพิ่งจะผ่านออกไปแล้วก็ความร้อนเข้ามาแทนที่เห็นไหมคะ อากาศเนี่ยจะไม่สมดุลเลย คนที่มีเลือดลมดี อวัยวะ3อย่างดีก็คือ ตับไตปอดดี คนพวกนี้จะมีสุขภาพแข็งแรง สามารถปรับตัวให้เข้ากับฤดูกาลต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างสบาย